ครับวันนี้Phidlokพามาดูครับมาเดินตามหาดูแมลงทับทอง หลัง
ซึ่งในสถานที่นี้เป็นป่ารกเลยนะ
ครับ
เราเดิน เราเข้ามาในนี้โอ้โหเป็นป่าเต็มเลยยังไม่มีความเจริญสักเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราได้เคยเข้ามาดูเนี่ยแมลงทับทองแล้วก็แมลงกวาง ซึ่งจะออกในช่วงฤดูนี้แหละนะ
ครับ
เนี่ยเราก็จะลองมองดูตามต้นไม้นะ เพราะว่าสัตว์ต่อไปนี้มันก็จะ หาดูยาก เราก็เลยอยากเอามาทำเป็นโอ้โหดีนะที่โยมไม่เข้ามาดูทาง <laughs> เข้ามาติดลมก็มายุ่งเลย ดูตามต้นไม้ด้วยนะ เพราะแมลงทับ เขียวเนี่ยบางทีก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ย จะเกาะอยู่ตามต้นไม้อ่ะแล้วก็ปีกเขาก็จะกลมกลืนกับต้นไม้นี้มากเลย ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นเลยนะ โอ้ดีนะไม่ดีนะหลงไม่เข้ามาแต่ไม่งั้นติดแน่ๆเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ยังไม่เจริญสักเท่าไหร่ แล้วก็สังเกตดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นมีแมลงออกสักเท่าไหร่นะ ปกติในป่านี้จะมีแมลงชุมมากเลย ซึ่งเมื่อก่อนนี้มานี่ถ้าเขาได้ยินเสียง มีการเคลื่อนไหวของต้นไม้เนี่ยแมลงก็จะบินเลย แต่นี่ยังไม่ค่อยเห็นมีบินสักเท่าไหร่ ลองมองดูตามต้นไม้ด้วยนะ มีไหม
ไม่มีเลย
ตากล้องเอพอจะรู้ไหม ว่าแมลงค่อมทองแมลงทับเนี่ย เขามีอายุในการสืบพันธุ์เนี่ยถึงอยู่กี่เดือน
โอ้ ไม่ได้ศึกษาเลย
ไม่ ศึกษาเลย
ครับ
ส่วนแมงกวางเนี่ยก็จะมีอายุประมาณ3 เดือนนะ
3 เดือน
ออกพรรษาใช่ป่ะ
ครับ
ออกพรรษาไม่เท่าไรก็จะตายหมด นั่นคือวัฏจักรของแมงกวาง อันนี้แมลงทับปีกเขียว ซึ่งเป็นสัตว์ที่หาดูยากแล้วนะปัจจุบันเนี่ยมองดูก็ยังไม่ค่อยเห็นมีเลย ไม่แน่ใจว่าออกหรือยังทั้งซ้ายทั้งขวาดูด้วยนะ ดูบรรยากาศซ้ายขวามีไหมตามต้นไม้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะมียังไม่เจอนะ
ยังหาไม่เจอเลย
เราจะเลี้ยวออกไปทางขวานี่หน่อย มันจะมีต้นไม้เนี่ยจะเป็นต้นมะขามเทศเนี่ย ตามที่เคยได้สังเกตดูเนี่ยมันจะเคยอยู่บนต้นมะขามเทศนะ เขาบอกว่ามันจะไปกินใบมะขามเทศป่ะ
ครับ
แต่นี่เราสังเกตดูก็ยังไม่เห็นมีไม่เห็นเจอ เราลองเข้าไปตรงมุมนี้สักหน่อยนึงมันจะไปตันตรงนี้ ตามต้นไม้นี่ก็เคยมีนะเนี่ย ต้นไม้เนี่ยไม่รู้มันเป็นต้นอะไร ต้นไม้นี้จะเป็นพวกแมลงกวางจะอยู่ นะจะแมลงกวางอยู่ ดูตามต้นไม้ด้วยตามกิ่งด้วยนะเผื่อจะมีเกาะอยู่ โอ้ยัง ไม่ค่อยเห็นมีออกเท่าไหร่เลยนะ น่าจะยังไม่ถึงช่วงหรือเปล่า แต่นี่มันก็ออกพรรษาแล้วมันน่าจะมีนะ
อากาศยังไม่หนาวจัดนะฮะ
มันยังไม่หนาวจัดสักเท่าไหร่ น่าจะประมาณช่วงหน้าหนาวอ่ะ
ใหญ่โอ้โห
เดินเข้าไปดูสักนิดนึงตรงนี้ก็จะตัน เราก็จะย้อนกลับไปยังไม่เห็นสักเท่าไหร่ แต่แมลงกวางนี่น่าจะมีแล้วละแต่เรามองไม่เห็น ยังไม่เห็นเนี่ยต้นอย่างเงี้ยแมงกวางชอบเกาะนะเนี่ยต้นนี้ ต้นลักษณะอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าต้นอะไร เข้าไปตรงมุมต้นมะขามต้นนู้นอีกหน่อยต้นกระถินนะ เพราะเขาก็จะชอบไปเกาะกินต้นกระถิน มีไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยยังไม่มีแสดงว่ายังไม่ออก แล้วเราย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปตรงนู้นอีก เมื่อก่อนมันจะตรงนี้จะเยอะเลยนะตอนที่เคยมา จะย้อนไปนู่นไปดูตรงนู้น อีกหน่อยนึง แล้วก็จะดูเส้นทางกลับแสดงว่ายังไม่ออก ต้องมาดูอีกทีช่วงหน้าหนาวนะ
ครับ
ช่วงหน้าหนาวอาจจะมี นี่ยังไม่หนาวจัดสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คืออยู่บริเวณหลังขนส่งใหม่ นะหรือว่าโอ้นี่นี่ซากอยู่นี่ เห็นไหม เห็นไหมถ่ายไปใกล้ๆเห็นไหมซากเขากวางไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
กล้องจะถอน
เห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่
เนี่ยมีซากตายแล้วเนี่ยเห็นไหม แสดงว่ามีนะมันมีแล้วแต่เรามองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงต้นไหนเนี่ย เนี่ยนี่คือซาก แมลงคามที่มันตายแล้วเนี่ยเรามาไม่ทันนะ ไม่เจอเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิเห็นไหม โอ้เป็นธรรมชาติแสดงว่ามีแล้วนะแต่ว่าเราหาไม่อาจจะมีน้อยอยู่เนาะ
ครับ
อาจจะยังออกมาไม่หมด มันจะค่อยๆออกมานะลองดูตามต้นไม้ให้ดีๆมันจะเกาะตามต้นไม้อะ
มันออกพรรษาแล้วมันกวางก็มันนั่นแล้ว
มันก็ตายหมดแล้วตายเป็นวัฏจักรธรรมชาติของมันแค่นั้นเอง อายุอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน4 เดือน ก็จะตายสิ้นอายุไขของ วัฏจักรของแมลงกวาง ส่วนแมลงทองเนี่ยแมลงปีกเขียวเนี่ย มันก็จะต่อจากแมลงกวางนะ พอแมลงกวางตายหมดปุ๊บมันก็จะแมลงทับปีกเขียวก็จะออกเอาตรงไปนู่นหน่อย ทางนู้นเราก็เคยเห็นตามต้นไม้อะมันจะอยู่ตามต้นไม้อะ แมลงกวางนี่น่าจะออกแล้วช่วงนี้นะแต่เรามองไม่ค่อยเห็น เพราะว่า ส่วนแมลงทับหรือแมลงปีกเขียวเนี่ยน่าจะยังไม่ออกน่าจะช่วงฤดูหนาวเย็นๆอย่างที่ตากล้องเอว่าหนาวจะจัดสักหน่อยนึงจะเห็น แล้วก็จะบินเต็มหมดเลยนะถ้าช่วงเขาออกมาเนี่ย แมลงทับเขียวเนี่ยแต่ตอนเขาออกมา ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ นี่ก็เจอซากของแมลงทับเขียว ถ้าเจอซากก็แสดงว่าเขาก็ออกมาแล้วแต่เรายังหาไม่เจอ เราพยายามมองไปที่ต้นไม้ด้วยนะบางทีเกาะอยู่ตามต้นไม้อ่ะ พวกนี้ก็คือถ้าอากาศมันร้อนก็จะหลบอยู่ตามต้นไม้ แต่ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนก็จะเห็นตัวเขาเกาะอยู่ ต้นไม้ที่เขาจะเกาะก็คือ แมลงทับเขียวก็คือจะชอบเกาะอยู่ตามต้นมะขามเทศ ส่วนแมลงกวางนี่ก็จะเกาะอยู่ตามต้นอย่างที่จับใบให้ดูเมื่อสักกี้เนี่ยข้างๆนู้นน่ะนะ แล้วก็จะมีต้นในนี้อีกไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรแบบนี้ก็จะชอบจับนะ ต้นแบบเนี้ยก็ชอบอยู่แมลงเขียวนะก็ต้นมะขามเทศนะ ลองส่องดูที่มีไหม เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นป่ารกเลยนะ มีไหมดูตามต้นมะขามเทศแล้วก็ต้นใบที่จับนั่นนะ ลองดูแล้วก็ลองพูดหน่อยดูที่ว่า เห็นไหม
มียังไม่เจอเลยครับไม่มี
ยังไม่เจอไง ตรงนี้จะเป็นป่าลึกดึกดิบดิบเข้าไปอีกนะเป็นป่าดงดิบเข้าไปอีกนะ
ครับ
แต่ว่านี่ <laughs> มันจะเป็นอย่างที่ตา <laughs> เอ๊ะมองมันจะมาหาแมงทับมันจะมาหา
<laughs>
<laughs> มันป่าลึกหมดเลยนะ
มาหา มาตรงเงินจะทองหรือมาหางูเหลือมกันเนี่ย
<laughs> ลองเข้าไปดูตรงต้นมะขามเทศตรงนี้ต้นนี้เนี่ยมันมีอยู่ตรงเนี้ย ถ้าไม่มีก็คงจะต้องกลับแล้วคงจะยังไม่มาต้องมาช่วงหน้าหนาวมาอีกทีเรื่องที่จะว่าไปก็มีรถวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นะ แต่มันต้องเป็นรถสูงใช่ไหม
ใช่ครับรถปิกอัพ
ต้องเป็นรถปิกอัพ จะเป็นรถโฟร์วิวอะไรเนี่ยเขาวิ่งลุยเหยียบแหลกเลยต้นไม้ต้นไร่ แต่จะเป็นรถเก๋งอย่างเรามาไม่ได้เนี่ยมะขามเทศลองดูให้ดีๆดิ มันเคยมี ตรงบนต้นมะขามเทศแล้วปีกเขาจะสีเขียว เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะถ้าเราไม่สังเกตให้ดีๆนะ มีไหมลองส่องดูตามกิ่งตาม
ไม่มีเลย
มีไหม ไม่มีเลยมีแต่อีแรงบินอยู่ข้างบนนู่นเต็มหมดเลยใช่ป่ะนู่นนะ
นกกระยางนกปากห่าง
เหรออ๋อนกส่องเลยที่นะ ไม่เจอแมลงทับมันจะเจออีแรงไหม
นกปากห่าง
อ๋อ
ปากห่าง
อ๋อฮะ อะไรกัดขาวเนี่ย
<laughs>
ไม่
เนื้อคู่อ่ะ เนื้อคู่มากัดป่ะ
ไม่ใช่
งูก็เรียกเนื้อคู่แม่
น่า จะเป็นกิ่งไม้ ก็ปรากฏว่าวันนี้ยังไม่มีนะยังไม่เจอ คงจะเป็นต้องรอให้หนาวกว่านี้อีกนะ จะเป็นช่วงมกราหนาวเย็นๆธันวา ช่วงธันวามกรา
อาจจะเป็นหลังลอยกระทงไปแล้วอากาศมันจะเย็นน่ะ
น่าจะเป็นหลังลอยกระทงนะ แล้วมันจะเป็นเพราะมันร้อนแล้วมันก็เนี่ยทางด้านในมันจะเป็นหนองน้ำมีเครื่องบินบินด้วยถ่ายเครื่องบินก็ได้นะ เราถือว่าคลิปนี้เป็นทริป ดูเดินดูบรรยากาศป่าเขาท้องฟ้า
มันเป็นเครื่องบินส่วนตัว
ตรงนี้มีเครื่องบินบินเนี่ยมันเป็นเครื่องบินอะไร
บินส่วนตัว
เครื่องบินสนามบินเหรอ แต่มันมีสนามบินลงขึ้นลงอยู่นะแถวเนี้ย
ก็มีมันทางวันเบเขาอยู่
แสดงว่าเรามายังไม่เจอ ต้องรอให้อากาศเย็นกว่านี้หน่อยมันก็ มาเช้า ที่เคยมาก็คือนันนี้มันก็จะสายแล้วนะจะ10 โมงแล้ว มันจะหลบ แมลงนี่จะหลบ อากาศร้อนนะถ้าแดดออกร้อนๆนี่เขาจะไม่ออกมาเขาจะหลบอยู่ ตามต้นไม้ที่มันเย็นๆนะ เคยมาหาเจอแถวนี้ มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้แวะไหม
ซากปูนอยู่
ฮะ
มีซากปูนอยู่
อ๋อก็ทำเป็นล็อกๆไง ก็ทำเป็นล็อกๆ ยังไม่มีเลยอ่ะ เราก็นึกว่ามันจะหมดแล้วเพราะมันชักเริ่มแดด มันจ้าแล้วนะเนี่ยต้นนี้อย่างเงี้ยเนี่ยเคยมีเกาะถ้าช่วงที่เขาออกเยอะเนี่ยต้นนี้จะเกาะเยอะเลยบางทีต้นทั้ง2 ตัว 3 ตัวเลยนะแมงสีเขียวๆนี่แสดงว่ายังไม่ออกจริงๆเลยไม่ค่อยเห็นยังไม่ค่อยเห็น แล้วพอเขาเห็นเขาได้ เห็นการเคลื่อนไหวของต้นไม้แล้วได้ยินเสียงอะไรเขาจะบินหนีเลย ไม่มีแต่แมลงผีเสื้อเนี่ยเต็มเลย วันนี้ถือว่าเรามา adventure ในป่า นะซึ่งตอนกลางคืนอาจจะ ต้องให้ตากล้องเอมาพิสูจน์ว่าจะมีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่ไหม
<laughs>
<laughs> กล้ามาไหม
โอ้ไม่เอาแล้วครับพี่
ไม่กล้าเอานะ แล้วสิ่งลี้ลับนี่บางทีก็เราก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีนะ
ไอ้นั่นไม่กลัวหรอกสิ่งลี้ลับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปทางด้าน ขวาหน้ารถสักหน่อย ซอยนั้นเรายังไม่ได้เข้าไปดู เผื่อจะมี เป็นการฆ่าเวลาไปในตัวที่เราอุตส่าห์เข้ามาแล้วเราก็ดูให้ครบทุกซอยเลย แล้วถ้าช่วงนั้นน่าจะเป็นต้องช่วงหนาวมาอีกทีเจอแน่ถ้ามาช่วงหนาวนะ
ครับ
เพราะเขาจะออกมาช่วงนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยออกมาสักเท่าไหร่ ก็เป็นบรรยากาศตากล้องเอได้มาเดินบรรยากาศอย่างนี้มีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่ามันแปลกตาไปหน่อยครับเพราะว่าไม่เคยเข้ามาเลย
เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวาหน่อยที่เนี่ยอ๋อมันมีตึกร้างอะไรอยู่ด้วยนะ
สร้างซาก
ฮะ เป็นตึกร้างอะไร
กำแพงอะไรไม่รู้
เหรอ
มีรูหลังคาข้างบนเลย
เป็นตึกร้างอะไรวะ
ใช่เป็นบ้านร้าง
ฮะ ตากล้องเอเข้าไปพิสูจน์ได้ มีอะไรลึกลับอยู่ไหม
โอ้มันยังไม่เห็นนะ
เผื่อจะได้ยอดวิวดีๆมั้ง
<laughs> ไม่ไหวอะไรเงี้ย
ฮะ
ไม่ไหวเดี๋ยวไปเจอรังผึ้งรังต่อรังแตนต่อยอีก
มันมีทางเข้าไปดูไหมน่ะ
ป่ามันรกหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีทางเข้าเลยเหรอ
ไม่มีเลย
เราอยากจะลองไปดูมันเป็นบ้านร้างอะไรหรือเปล่าคนชอบดูนะ
ป่า
บ้านร้างบ้านอะไรเนี่ยคนจะชอบดูนะ มันเป็นอะไรที่อะไรของเขาเนี่ย
มันไม่ได้อันนี้ด้านหลังนะมั้ง ด้านหน้าอยู่ด้านนู้นนะมั้ง
ด้านหน้า มีแมลงทองมีไหม ไม่มีลองไปดูด้านหน้าที่มันเข้าไปได้ไหม
ไม่มีเลย แล้วดูเนี่ยเพิงอะไร
เป็นบ้านร้างอะไรหรือเปล่า
อ๋อนี่กอไผ่
เป็นกอไผ่ไม่แน่นะเป็นกวางชอบอยู่กอไผ่อะ
ไอเหลือมมากกว่า <laughs> ตัวดีแล้วไอเหลือมเข้าไปวางไข่ไอเห่าไอเหลือม
เหรอโอ้อันตรายงั้นพวกที่เขาไปหาหน่อไม้ก็จะทำไงอ่ะ
เอาเขาก็จะเอางูกลับบ้านด้วยนี่
เหรออ๋อลองถ่ายขึ้นไปดูตามยอดสิ ลองถ่ายขึ้นไปดูตามยอดไผ่ด้วยเนี่ยเผื่อมีแมงกวางเกาะอยู่บนยอดบนไผ่อะไรมั่งเพราะตามที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าแมงกวางจะชอบกินยอดไผ่เขาว่างั้นน่ะ ในคลิปที่เขาลงนะ แต่ไม่แน่ใจมันเป็นไผ่อะไรที่เขาชอบ ที่เขาจะชอบอยู่เขาบอกว่าถ้าเขย่าแล้วมันจะตกลงมาเขาว่างั้นน่ะ ถ้ามันอยู่นะ เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นแล้ว ไปดูทางเข้าบ้านร้างดิ มันจะเป็นบ้านร้างอะไรเนี่ยโหมีทางเดินเข้าไปอีกเนี่ยตรงนี้ ทางนี้เป็นทางเดินเข้าไปแต่เราไม่รู้เข้าไปไหน ลองไปดูบ้านร้างกันแล้วกัน ก็ถือว่าวันนี้เราได้มา ล่าท้าพิสูจน์ บ้านร้างกลางป่านะ
ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำ วันนี้เราจะลองมาดูดิว่าบ้านร้างเนี่ยจะมีอะไรอยู่ข้างในไหม ดูที่ว่าตากล้องเอจะเจอ อะไรที่มันน่า
หม้อไฟฟ้ายังจะเป็นรุ่นใหม่เลย
เหรออ๋อ
รุ่นระบบดิจิตอลแล้ว
อ๋อเป็นรุ่นใหม่เลยนะ
เป็นรุ่นใหม่หม้อไฟฟ้า
แสดงว่าเขาก็มี คนมาอยู่
ต้องมี ไฟใช้มีบ้านคนอยู่แน่
ไหนทางเข้าอยู่ตรงไหน หายเลย มีไหมทางเข้าอ่ะ ทางด้านในโอเนี่ยก็จะมีการต่อท่อต่ออะไรออกมาอยู่นะ แต่ไม่มีคนอยู่มันร้างไปหมดเลยอะ ทางเข้าก็ไม่มี
ไม่มีแล้วรก
ไม่มีรกไปหมดเลย
ล้างไปหมดแล้ว
ต้องให้ตากล้องเอเข้าไปสำรวจภายในบ้านเขาอะ
มองไม่เห็นเลย
ว่ามันจะ
ไม่ไหวแล้วครับ
กลัว
ไปเจอ
กลัวจะไปเจอไง
เดี๋ยวเจอไอ้เหลือมไอ้นั่น <laughs> มา เดี๋ยวป่าลาบเจอผึ้งเพอเจออะไร
แปลกแล้วไม่มีบ้านร้างอยู่ตรงนี้
ก็ไม่รู้ทางเข้ามันอยู่ทางไหน
โอเคไม่มี เราก็อยากให้เข้าไปพิสูจน์ดูที่มันมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า เพื่อจะได้เจออะไรดีๆมั่งทางเข้ามันก็ไม่มี ไม่เห็นทางเข้ามันมีทางนะเนี่ยในตรงนี้เลยนี่น่าจะเป็นทางเข้าเนี่ย นี่ตรงนี้เนี่ย
ถ้าดูประตูว่าเจออะไรขนาดนั้นแบบนั้น
ทาง เนี่ยเพราะทางนี้มันเข้าไปนี่มันก็เห็นประตูไหมน่าจะเป็นทางตรงนี้ จะมีอะไรไหมค่อยๆค่อยๆมองดูสิ เห็นไหม
ไม่เห็นเลย รกไปหมด
งั้นเลยระวังค่อยๆเดินระวังนี่ เข้าไปได้ไหม โอ้บ้านร้างใครไว้เนี่ยเนาะ
ไม่ได้มันติด แล้วมีระบบท่อน้ำวางไว้เต็มไปหมด
มันมีต้นมะม่วงด้วยนะ มีต้นมะม่วงเลยแต่ไม่รู้เป็นมะม่วงอะไรเนี่ย มีลูกด้วยนะ เนี่ย มะม่วงอะไรไม่รู้หรอก
ใบมะม่วงมันออกช่องี้
มีลูกอยู่ 2-3 ลูกเลยไหมเนี่ย เป็นลูกมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่เห็นทางเข้าบ้าน นี่ตากล้องเอมีความคิดยังไงกับบ้านร้างหลังนี้
เออ
ได้เข้าไปแล้วไปสัมผัสถึงเห็นได้รู้อะไรบ้างไหม
มันดูแล้วมันวังเวงนะครับ แล้วไม่อยากเข้าไป ไปเจอเดี๋ยวเจอพวกสัตว์มีพิษขึ้นมาเยอะแย่เลย
เอา สารมีพิษมันไม่มีไม่น่ามีมันจะมีแต่ผีวิญญาณนะ เอาโอเคไม่เจอ
มะม่วงพันธุ์อะไรช่อใบมันผิดแปลกๆนะไม่
นั่นเลยนะเป็นมะม่วงอะไรมันถ้าเกิดดูลูกมันก็คล้ายๆโชคอนันต์นะลูกมันจะเป็นยังไงโชคอนันต์นะ
แก้มแดงก็ไม่ใช่เพราะมันเหลืองๆข้างบนนะ
ไม่ แน่ใจเหมือนกัน ไปโอเคไม่มีอะไรแล้วได้คลิปพอดีปิดสต็อป เดี๋ยวเอาไว้ต้องเป็นตอนกลางคืนเอาตากล้องเอมาพิสูจน์บ้านร้างอีกทีนึง นี่ก็คือเส้นทางเข้ามายังบ้านร้าง ด้านหลังซึ่งตากล้องอุ๊ย โอ้ ซึ่งเป็นทางร้าง ตาถึงขนาดตากล้องเอไม่กล้าเข้าไป ไอ้ที่ไม่กล้าเข้าไปไม่ใช่กลัวผีแล้วกลัวสัตว์
สัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์มีพิษ
แล้วผีกลัวไหม
ผีไม่กลัว
แสดงว่าตากล้องเอใช้ได้ต้องพาไปพิสูจน์ผีนะทีหลังนะเพราะว่าไม่กลัวผีโอ้ตรงนี้มันมีคลองน้ำด้วยเนี่ย แต่มันร้อนนะไม่ไหว ต้องมาพิสูจน์ตอนเย็นๆกันนะ ต้นอะไรต้นข่อยต้นอะไร โอ้มีกระท่อมร้างด้วยนี่
ท่อมเถียงนา
เหรอ โอ้เป็นกระท่อมร้าง โอ้น่าสนใจนะกลางคืนเรามาตั้งกล้องบนกระท่อมร้างนี่เลยเนี่ยโอ้มีศาลพระภูมิเลยนี่
ประภูมิ
มันเป็นบ้านร้างอะไรก็ไม่น่ะ ต้องดูว่าสถานที่ตรงนี้มัน มีน้ำท่วมอะไรหรือเปล่านะ
น่าจะเป็นน้ำท่วมเนี่ย
ถ้ามันไม่ท่วมก็น่าจะมีคนเข้ามาอยู่เยอะแต่ถ้าน้ำท่วมก็คงไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ ถือว่าเป็นพื้นที่ยังรกร้างอยู่เลยนะเป็นป่า